สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองฝ่ายสุขสุขคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยาก เลิกแล้วนะคะ แสดงที่อุดรธานีเลิกตีห้าเป๊ะๆเลย วันนี้อยากจะมาขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ ขอบคุณอ่าพี่ๆน้องๆศิลปินทีมงานเสียงอีสานพ่อแจ๊คกี้ก็เคยอยู่หัน ขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก อ่าเอื้อยจินนี่ไม้พุ่มอุดมพร พี่ตั้มร้อยเกิน พี่วิสุพิตา ฝากเอื้อยจินมาให้อ่าขอบคุณเบสพระเอกเวทการุณพระเอกเวทการุณนายแปมใครอีกนอ เออ แล้วกับพี่น้อง อ่า บ้านตองห้า ไอฟินิกซ์เสียงอีสานแล้วก็ แล้วก็ไอหมอลำคณะเสียงอีสานทุกท่าน ที่มาให้กำลังใจลูกๆแดนเซอร์ ที่มาหานะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณนายแปมนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากนายแปมนะ
ขอบคุณยังให้ยี่สิบบาทนะ
เอายี่สิบบาทก็ไปขอบคุณเลยบอก
ยี่สิบบาทขอบคุณ
ก็ขอบคุณแหม่นำใจแหม่กูจะเข้ามานำใจบ่
เออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กัดอย่ามาเอินอาย
นี่แหละ พี่น้องศิลป
ว่าทบก็โลก็โส
เพลงเขาเพลงเขาฝากเพลงแน่นั่น
อายมันไฮโซ
ผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ทอมโกโลโกโซ
ความโกโลโกโซ
เอ็มมีคู่กับแม่แสงอรุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ อ่า ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทางเสียงอีสานเด้อแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ขอบคุณอ่า พี่น้องแฟนคลับ แฟนเพลง จังหวัดอุดรธานีสุขุสุขนโอกาสหน้าพอกันไหมเด้อบ๊ายบาย เดินทางต่อแล้ว เราจะเดินทางไปกทม แต่ว่าต้องไปหนองวัวซอก่อนนะครับ เพราะว่าจะไป อ่าไหวอ้อยอคู่ครับหลวงพ่อจะเริ่มก่อนโอเคค่ะ บ๊ายบาย